ชิตังเมโป้ง นี่อย่างเงี้ย โป้ง โป้ง ชิตังเมโป้ง รวย
ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอยู่กับผม Zenzozay นะฮะแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีในการหาเงินของผมเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เราได้แนะนำไปแค่วิธีในการหาเงินสำหรับผู้เล่นมือใหม่เบื้องต้นนั่นเองนะหลายๆคนได้ดูคลิปนั้นไปแล้วก็อาจจะเอาไปทำเงินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วทีนี้ก็สงสัยว่าเฮ้ยจะทำยังไงเงินถึงจะได้เยอะมากๆเยอะกว่าเดิมเยอะที่สุดเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีกันนะครับว่าเราใช้วิธีในการหาเงินยังไงกันบ้างณปัจจุบันนี้นะครับในขณะที่เรามีของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำเงินได้แล้วนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
ชิตังเมโป้ง นี่
สำหรับวิธีแรกที่ผมคิดว่าเป็นวิธีในการหาเงินที่ดีที่สุดแล้วนั่นก็คือ bunker นั่นเองนะฮะขายอาวุธเถื่อนใน bunker นั่นแหละครับวิธีง่ายๆก็คือเราแค่ไป resupply ให้ของมันเต็มนะหลังจากนั้นก็รอ process ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ในเซิร์ฟ public อยู่ในโหมดการแข่งขันอยู่ในที่ไหนก็ได้เราก็แทบไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับแค่รอเวลาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ process ไปจนกระทั่ง supply เราหมดเราก็แค่ไปคอยเติม supply เรื่อยๆทีนี้พอเวลามันเต็มเสร็จเราก็แค่กดขายมันไปเท่านั้นเราก็จะได้เงินทีนึงเป็นล้านเลยโดยที่ว่าเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วยในระหว่างที่เรากำลังรอให้ bunker มาทำงานอยู่เนี่ยถือว่าเป็นวิธีในการหาเงินที่โคตรง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะ สำหรับของที่จะต้องมีก่อนที่เราจะสามารถทำภารกิจนี้ได้ก็คือ bunker นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วกันสำหรับรายละเอียดอื่นๆในเรื่องของ bunker นี้นะ วิธีในการหาเงินแบบที่สองนะครับนั่นก็คือการขายรถนั่นเองนะฮะหรือว่าการขโมยรถใน patch ของ Import Export นะฮะซึ่งเราต้องมีโรงขายรถแบบนี้นะครับสามารถไปซื้อได้ในตึก ซี อี โอ ภารกิจนี้ก็สามารถกดรับภารกิจได้ที่ตึก ซี อี โอ เช่นกันนะฮะโดยที่ว่าเราจะต้องไปขโมยรถมานะฮะตามที่เขาสั่งเนี่ยเป็นรถที่แบบซุปเปอร์คาร์บ้าง sport car หรือไม่ก็รถคลาสสิกที่มันจะดู rare ๆนิดนึงเนี่ยให้ขโมยมาแล้วก็เอามาแต่ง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 เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็เอาไปขายนะฮะภารกิจนี้ถ้าจำไม่ผิดจะได้เงินอยู่ที่ สามแสน ถึง ห้าแสน ต่อรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราขายรถไปทั้งหมดสี่คันนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยสำหรับภารกิจนี้เพียงแค่ว่าเราไปขโมยรถเขามาอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็จะเสียค่าซ่อมรถนิดหน่อยค่าแต่งรถอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะเอาไปขายถือว่าเป็นภารกิจที่ไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้เงินพอสมควรเลยทีเดียวนะภารกิจต่อมาที่อยากจะแนะนำกันก็คือภารกิจสำหรับคนที่ชอบแข่งรถนั่นเองนะฮะหรือว่าชอบขับรถต่างๆนานาเลยนั่นก็คือภารกิจ Stunt Race นะครับการแข่งรถแบบ Stunt Race นั่นเองนะฮะซึ่งภารกิจนี้ต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่สามารถสร้างเงินได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะจบตาหนึ่งใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีแต่ว่าได้อาจจะได้เงินมากถึง ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น เลยหรือบางทีเป็นแสนเลยก็มีถ้าเกิดเราได้ที่แรกๆแล้วก็มีคนที่แข่งกันอยู่ในห้องเต็มห้องนะครับข้อดีของมันคือ Rockstar จะชอบเอาพวกโหมด Stunt Race เนี่ยมาคูณสองนั่นเองนะฮะก็คือจบตาหนึ่งจะได้ทั้งเงินแล้วก็ อาร์ พี คูณสองซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็มาบ่อยมากเรียกได้ว่าคูณแบบสัปดาห์เว้นสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวก็ได้มาแข่ง Stunt Race กันอีกแล้วแบบนี้ นอกจาก สาม วิธีหาเงินที่เราจะทำกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยังเป็นที่นิยมอยู่ก็คือการทำ heist นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำ heist เนี่ยส่วนมาก heist ที่เขาจะแนะนำทำกันก็จะเป็น heist ห้านะฮะที่ปล้นธนาคารใหญ่ หรือถ้ามีเงินขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย heist ที่เขาจะนิยมทำกันก็คือ heist หก Act สอง แล้วก็ Act สาม นั่นเองนะครับ โดยที่ว่า Act สอง เนี่ยเขาจะเน้นทำเฉพาะ Final เพราะว่า setup มันจะยากมาก แล้ว Final ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีในการวน Final นั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีในการทำนั้นทำไงไปหาดูเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้จะไม่สอนเพราะว่ามันเป็น bug นะครับ มันเสี่ยงต่อการที่จะโดนแบนได้นะครับ หรือว่าเป็นการโกงอย่างหนึ่งนั่นเอง ส่วน Act สามเนี่ยเขาจะนิยมทำกันตั้งแต่ setup จนถึง Final เลย ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะยาก แต่เงินที่ได้นี่ก็คุ้มนะ ก็สนุกดีนะครับ ถือว่าทำไปแล้วก็ตื่นเต้นไปนะครับอันนี้ และจากประสบการณ์ทั้งหมด สามพัน กว่าชั่วโมงที่เล่นมาเนี่ยเราคิดว่าภารกิจที่เราแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยคือภารกิจที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เราก็ยังใช้เองด้วยนะ ก็ถือว่าเรามาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับใครที่ติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจรายละเอียดตรงไหนอยากจะให้เราทำคลิปเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะฮะ
ชิตังเมโป้ง
และถ้าใครที่ติดตามคลิปของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะเห็นว่าแต่ละคลิปเนี่ยมีเงินมากถึง สิบ ล้านกันเลยทีเดียวนะ บางคนก็สงสัยเฮ้ยเงิน สิบ ล้านพี่เซนได้มาได้ไงวะพี่เซนเสกเงินมาหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าที่เล่นมาทั้งหมดนี้ไม่เคยเสกเงินเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยไปใช้บริการปั๊มเงินอะไรทั้งหลายแหละไอ้พวกบอกไอ้รับประกัน สาม วัน เจ็ด วันไม่โดนแบนเนี่ยเงินทั้งหมดในตัวนี้เราหาได้จากการทำภารกิจล้วนๆครับ เรารอให้มันมีอีเวนต์คูณสองอย่าง bunker คูณสองหรือล่าสุดก็คือ hangar คูณสองเนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่คูณแล้วนะรับ hangar ตรงนี้คูณสองมันส่งทีนึงมันก็ได้สองล้านละยิ่งคูณเข้ามาอีกก็ปาเข้าไปสี่ล้านแล้วก็ถือว่าเยอะค่อนข้างจะพอสมควรเลย แต่ภารกิจ hangar นี่ถ้าในภาวะปกติเราไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็ต้องอาศัยคนเยอะโดยที่ว่าเราจะได้เงินอยู่แค่คนเดียว คนอื่นๆที่เขาจะมาช่วยเราเนี่ยถือว่าได้เงินค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับก็วิธีในการหาเงินของผมตอนนี้คือการรอให้มันคูณสองเท่านั้นเลยนะเป็น Stunt Race คูณสองเป็น bunker คูณสองเป็น hangar คูณสองภารกิจไหนเงินดีมีคูณสองเราก็ทำครับและนั่นก็คือที่มาของสิบล้านในอาทิตย์ที่แล้วที่เห็นกันนั่นเองทุกวันอังคารช่วงเย็นๆอัปเดต patch ผมก็จะมาดูแล้วว่าอันไหนบ้างที่มันคูณสองแล้วภายในอาทิตย์นั้นเราก็จะซุ่มทำแม่งแต่ภารกิจนั้นไปเลยยาวๆเลยนะ
ชิตังเมโป้ง
และทุกวันนี้เนี่ยที่เราหาเงินด้วยมือของเราเองนะฮะทำมาหากินในเกมมาตลอดโดยที่ว่าเราไม่ได้ไปโกงใช้แฮ็กใช้โปรแกรมไปใช้บริการปั๊มใดๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยสิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือความสบายใจในการที่เราได้มาเล่นเราได้เพื่อนฝูงใหม่ๆได้ความตื่นเต้นได้ความท้าทายได้น้ำใจจากเพื่อนฝูงทั้งหลายที่เรามาช่วยกันทำภารกิจหลายๆคนที่เขาใช้แฮกหรือว่าใช้บริการปั๊มเงินมานี่ก็เล่นกันไม่นานหรอกครับเพราะว่าไม่นานเดี๋ยวก็เบื่อไม่ก็โดนแบนโดยเฉพาะพวกบริการรับปั๊มเงินนะฮะสามวันไม่โดนแบนเจ็ดวันไม่โดนแบนรับประกันทั้งหลายแหล่เนี่ยเดี๋ยวก็โดนนะครับแต่ว่าเขาจะไม่โดนทันทีเขาจะโดนหลังจากที่ patch อัปเดตใหม่หรือว่าบางคนก็ผ่านไปเป็นเดือนแล้วถึงจะโดนอีกทีนึงบางคนรอดไปได้แต่ว่าไปป่วนคนในเซิร์ฟโดนเขาลุม report มาล็อกสตาร์กลับมาเช็คย้อนหลังเอ้าก็โดนแบนอยู่ดีอันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิว่าใครหรอกนะแต่ก็อยากจะฝากไว้เป็นแง่คิดสำหรับใครที่ยังไม่ได้แฮกแล้วก็กำลังคิดว่าอยากจะแฮกนะครับ เราหาเงินด้วยมือตัวเองเนี่ยแหละ ถือว่าสนุกที่สุดแล้ว ถ้าเบื่อก็แนะนำว่าไปหาเกมอื่นเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาเงินกันต่อ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลอสซานโตทุกท่านนะ ที่ยังเล่นกันอย่างใสสะอาดอยู่นะ เพื่อสังคมเกมที่ดี และที่จะมายืนตากฝนเป็นพระเอก เอ็ม วี ทำไมวะเนี่ย เออทำไมไม่เข้าร่ม อืม ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ชิตังเม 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 อย่างมีจังหวะ